สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่ามีรูดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะแอดมินก็จะพามา สรุปแนวทางฮานอยมัดรวมของเมื่อวานนะคะ แนวทางเข้าเฉพาะกิจ69นะคะหลุดนะตัววิ่ง9มานะคะ85มานะคะแอดมินให้เด่น8นะคะ58ก็เข้า2เด้งเลยนะคะ81หลุดนะคะให้เด่น8แต่เจาะไม่เข้านะคะ60หลุดนะคะ43แอดมินเจาะไม่เข้านะคะเด่น4เห็นไหมเอา48นะมา83 43นะคะโพดโพบงหมูนะคะ ตารางกำลังวันเข้านะคะ43 16เราหลุดไปนะคะแอดมินเอา26 60หลุดนะคะ2เด้งสรุปแล้วนะคะเข้านอยเฉพาะกิจและก็นอยพิเศษนะคะก็ได้เฮกันไปนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี6 0 7 8 9 3นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่1นะคะ1กับ6นะคะ อย่าลืมตามนะคะ16 19นะคะ สำหรับเด่น1นะคะก็จะมี10 13 17นะคะสำหรับเด่น6นะคะก็จะเป็น60 63 67นะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็น8 9 2 7 2 9นะคะ แถมให้คู่หนึ่งนะคะ70อย่าลืมแปลงล่างนะคะ กันเบิ้ลนะคะก็จะมี 2 2 4 4 0 0 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 13 17 63 67 แล้วก็ 89 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า